โอ้ย
ทำไมทำไมทำตายอย่างนั้นนะ ไม่ค่อยสบอารมณ์เลยเหรอ ฮะอ๋อรับแล้วรับแล้ว ไปไปไปทุ่งนาทางนั้นนะโอ้ยตาเบิดกว้าง
ไหนวะ
อาจารย์จะไปทุ่งนาเหรอ ไม่ติดลูกค้าอยู่ร้านไงลูก จะพามากินเหล้า ได้กินลูกค้าไปได้ยังไงอะ
อุ้ย
พรุ่งนี้เนาะ
เครียดบ่ อุ้ย
โอสะคือ
เศร้า
บิว
อุ้ยไม่พาไปทุ่งนาเศร้าโอ้ยตาย
บิวอารมณ์
ตายแล้ว
พรุ่งนี้นะเอาพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปทุ่งนาจริง
แม่แม่แกก็โกหกทุกวัน
ตอนเย็น เย็นๆอย่างนี้แหละฝน้ไม่ตกแม่พาไปเลยขึ้นสำล้อไปเลยไป
โอ ย
แม่จะทางละแม่ทางละ
กันเลย
โอ้ย
นั่นนะ
แต่มีใจค่ะ เครียดบ่แน่เนียดโอ้ย เรียกดิน่ะเรียกดิ
บัก บักพรุ่งนี้แม่พาไปจริงๆบักบักครับ บัก พรุ่งนี้ไปทุ่งนาเนาะพรุ่งนี้เนาะ สัญญาสัญญาจริงเอามาสัญญากัน
คนน่ะโอ้ย
สัญญาเออสัญญาจริงๆพรุ่งนี้ไปทุ่งนา แม่สัญญาจริงๆพรุ่งนี้ไปจริงๆ